สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ต้อยกับขันทองมาตึกเบ็ดเด้อจ้า ขันทองเพิ่นกำลังตึกเบ็ดพี่น้อง เบ็ดสองคัน อู้ บ่ได้ พาแต่ดึง เอาลง ตึกอยู่น้ำเซเด้อพี่น้อง ของเขาเจ้าก็มาตึกคือกัน เขาเจ้าก็มาตึก ตึกเบ็ดแก้งเด้อจ้า อันนี้ก็คือเบ็ดน้องต้อยเด้อจ้า ปลาดึง เด้ คาอีกละ โอ้ย ปลา <laughs> ปลาหลุดแล้ว ปลาตัวน้อยเด้อพี่น้อง เอา ปลด ปลด ปลด
จับบ่ได้
ปลดบ่ได้อะ เอา ปลาหลุดแล้วนะ ดึงบ่แฮง พี่น้องเอ้ย ปลาขันทองดึงบ่แฮงก็เลยหลุดพี่น้องเอ้ย นึกมีสลามบ่เด้ เออ มีสลามไหมเลยเกาะ เอาออกเครื่องกลาง ตึกน้ำเซเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาเดี๋ยวมาตึกเบ็ดกะแดดหน่อยหนึ่ง จักหน่อยเฮากะขึ้นแล้ว เพราะว่ามันแดดแฮงเนาะ ตึกน้ำเซเด้อจ้า ตอดอีกแล้วบ่ กำลัง ตอดอีกแล้วพี่น้อง ให้มันลิบกันเด้อ ลุ้นนำกันนะพี่น้องเด้อ ดึงเลย โอ้ <laughs> ดึงก็ดึงแท้ดึงว่า ตอดอีกแล้วของขันทอง ดึงขึ้นเลย โอ้ ปลาหลุด อ้า ตก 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 ตกแล้ว อันนี้เอาของนี่ ได้ปลาหลุดอีกแล้วพี่น้อง อ่ะ อู้ ได้ปลาอีกละ อ่ะ ใช่ เออ ขี้ตม <laughs> ปลาอยู่ของเขาเด้อพี่น้อง เฮาก็สิแช่น้ำจั่งซี้ ได้อีกแล้วพี่น้อง ได้ปลาหลุดแล้วคือเก่า อ้าว หลุดอีกแล้ว <laughs> ปะก่อนละว่าคันเบ็ดฮะ เออ หลุดอีกแล้ว ป้อนลงปุ๊บ กินปั๊บโลด เห็นแล้ว บ่เห็นซ้ำ โอ้ ได้อีกแล้วพี่น้อง เด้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  อันนี้ก็เป็นเหยื่อเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ขี้เดือ ขี้กระเดือนเด้อจ้า ป้อนลงอีกแล้ว ขันป้อนลงอีกแล้ว ป้อนปุ๊บกินปั๊บแล้วเบ็ดเพิ่นนะ เบ็ดหมาน สิมีลุ้นอยู่บ่ตอนนี้ ถ้าลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวๆ ต่ออีกแล้ว ต่ออีกแล้ว ให้มันลิบก่อนได้ หามันยังอันนั้นอยู่ <laughs> ตอดอีกแล้วพี่น้อง ตอดดุขนาดเบ็ดคันนี้ จักหน่อยมันก็กิน ถ้าลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าสิได้ปลาตัวใหญ่บ่ เพิ่นก็แกว่งเบ็ดของเพิ่น อ่ะ มิดเลย แปลง ถ้าลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ว่าปลาสิกินเบ็ดอีกบ่ โอ้ ตึกน้ำเซ เป็นน้ำเทินเด้อจ้า อันนี้ตอดนี่ล่ะ บ่พาดึงมัน มันลิบพุ้น ตึกสองคัน แต่ว่าปลากินหั้นมีแต่คันเดียว ฮะ ตอดเทื่อเดียวมิดเลย
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้กะขันทองกับฟ้ากินข้าวเด้อพี่น้อง ก็สิเป็นอบไก่แล้วก็คั่วผักเด้อจ้า กินข้าวป่า มาตึกเบ็ดก็ได้ปลาอยู่บ่หลาย ย้ายบ่อนใหม่ เพราะว่าบ่อนน้องต้อยตึกมันแดด มันแดดแต่ว่ามันได้ปลา มันแดดฮ้อนแต่ว่ามันได้ปลา แต่ว่ามันแดดแฮง เฮาก็มาเซาอยู่ฮ่ม ตึกอยู่บ่อนฮ่มก็บ่มี แล้วเฮาก็สิย้ายบ่อนอีกพี่น้อง อังกฤษเพิ่นหาอยากมานำ แต่ว่ามาบ่ได้ เพราะว่ารถมันมีคันเดียว <laughs> ก็เลยมาแค่สองสามคนเด้อพี่น้อง ถ้ามีรถสองคันก็สิขี่อัดเดียวมา คันมีสองคันก็ให้ขันทองขี่คันหนึ่ง แต่ถ้ามีรถคันเดียวก็คันเดียวเนาะพี่น้อง เบ็ดคันเทิงเฮาก็ป้อนเทิงพุ้นแหละ แต่ว่ามันบ่ค่อยกินเบ็ด นี่พี่น้อง ปลาน้องต้อยตึกกับขันทอง ก็สิเป็นปลาลดแล้ว ก็สิเป็นปลาสะแงง ก็เป็นปลาขาวเนาะพี่น้อง ตึกบ่อนน้องต้อยตึกกินนี่ได้ แต่ว่ามาตึกนี่ยังบ่ได้ เฮาก็สิกินข้าวกินน้ำ แล้วเฮาก็สิไปเลาะตึกอีกเลยจ้า ป้อมเบ็ดเฮาก็แช่น้ำเป็นอยู่ ปลาบ่ค่อยกินเบ็ดอยู่บ่อนนี้ มันน้ำแห้งเนาะ บ่อนน้องต้อยตึกมันบ่ค่อย โอ้ เด้ๆ ตอดแล้ว ตอดแล้วดีเลย ຖ້າລຸ້ນ ຖ້າລຸ້ນ ຄັນມາເອົາຂອງເນາະ. ຖ້າເບິ່ງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ ຕອດແລ້ວເມື່ອກີ້ນີ້ ຕອດເພາະມັນຄືຊື່ໆຈັກເນາະ. ມິດແລ້ວ. ໂອ້ ເຫຍື່ອຫຼອດຫຼືຍັງ? ໂອ້ ເຫຍື່ອເກືອບຫຼອດ ປ່ຽນເຫຍື່ອກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫຍື່ອຂີ້ກະເດືອນ. ຕອນນີ້ເບັດເຮົາກໍຕອດແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ປາກຳລັງກິນເຫຍື່ອເບັດ. ຖ້າລຸ້ນນຳກັນວ່າຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້. ເອົ້າ ຕອດລະຄືເຊົາລະ. ເດ້ໆ ຕອດອີກແລ້ວ ຕອດອີກແລ້ວ. ລຸ້ນຕອນມັນຕອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຸ້ນເບັດນະ ເດ້ໆໆໆ ໃຫ້ມັນກິນກ່ອນ. ເອົ້າ ແມ່ນເຫຍື່ອໝົດຫຼືຍັງວະ? ຍັງຢູ່ ມັນຕອດຂີ້ຕົວະຊື່ໆ ຈະໄດ້ມັນກໍກິນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເບັດຂອງຂັນທອງຕົວນະ. ທາງພຸ້ນກໍຊິເປັນຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພຸ້ນ ກາງຄັນຮົ່ມຕຶກເບັດ ແລ້ວກໍຊິຕຶກເບັດແກ່ງ ຄົນມາຫຼາຍໆ ແຕ່ວ່ານ້ອງຕ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປຕຶກທາງບ່ອນຄົນຫຼາຍເດີ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ຫັ້ນຫຼາຍຄົນມາດີ. ທີແລກນ້ອງຕ້ອຍໄປຕຶກບ່ອນເຮົາກິນເຂົ້າຢູ່ທາງກ້ອງຂົວພຸ້ນເດີ. ບ່ອນກ້ອງຂົວມັນກະຊິຮົ່ມ ແລ້ວເຮົາກະຍ້າຍບ່ອນໃໝ່ ແລ້ວກະຊິມາຕຶກບ່ອນພີ້. ບ່ອນນັ້ນນ້ຳມັນແຫ້ງໂພດ ມັນກະເລີຍບໍ່ໄດ້ ກະເລີຍມາຕຶກບ່ອນໃໝ່. ຕອນນີ້ກະເບັດນ້ອງຕ້ອຍກະຕອດອີກແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ. ເອີຍ ດື້ໆ ເອົາໄປຄັນ ຈັບແມ່ ໄດ້ປາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂັນເປັນຜູ້ປິດເບັດເດີ ປິດປາ. ໂອ້ຍ ຂອງຫຍັງນີ້ ຂອງຫຍັງ? ຄ່ອຍປິດ ຄ່ອຍປິດ. ປານັ້ນ ປາສີໂທງ ປາອັນ ບໍ່ແມ່ນປາສີໂທງ
ກ້ວຍ
ປາຫາງກ້ວຍ. ປົດເປັນໄດ້ບໍ່? ໂອ້ຍ ໄປ ມັນບໍ່ມີງ່ຽງດອກປານີ້ ມັນກັດບໍ່?
ກັດເຂົ້າເລີຍ.
ມັນມີ ເອີ ມັນມີງ່ຽງບ່ອນຫັ້ນ. ໃສ່ຂ້ອງ ຈັບດີໆ.
ได้ปลาตัวหนึ่งพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิตามขี้กระเดือนเด้อ เฮาก็เอาใส่ขี้กระเดือน เฮาก็ป้อนเบ็ดลงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งลุ้นว่ามันสิตอดบ่ สิได้ปลาน้อยหรือปลาใหญ่ ตอนนี้เบ็ดน้องต้อยก็ตอดอีกแล้วเด้อพี่น้อง ยิกยิกยิกอยู่เด้อ นี่ ถ้าป้อมมันลิบไปเลย เฮาจะได้ดึงขึ้น ตอนนี้มันก็กำลังตอด เด้อ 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 อุ้ย ดึงลิบแม่ มันบ่ลิบพี่น้องเอ้ย มันตอดยิกๆ น้อยเหยื่อก็หมดละ ตอดลิบได้ไหม ลิบเร็ว น้องต้อยสิเอาขึ้นก่อน เหยื่อหมดแล้วพี่น้อง ยังน้อยหนึ่ง ปลาล่อกินเหยื่อ เบ็ดคันทองเพิ่นก็ย้ายเอาไปตึกทางพุ้นแล้วเด้อพี่น้อง เบ็ดน้องต้อยตอดอีกแล้ว ตอดดุขนาดเลย แต่ว่าบ่ค่อยได้ ตอดตลอดเลย แต่บ่ค่อยได้มัน นี่ เมื่อกี้นี้ก็ตอด เด้อ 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 ตอดอีกแล้ว น้องต้อยให้มันลิบก่อน ค่อยดึงขึ้น มักตึกเบ็ดเด้อน้องต้อยเด้อ ตึกน้ำใหญ่ ปลาก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ย น่าจะปล่อยไปละ โอ้ ลอยแล้วพุ่นนะ ตอนนี้น้องต้อยก็ตึกปลาเด้อ ได้ตอดละ ได้แล้วพี่น้อง ปลาหางกล้วยเด้อพี่น้องเนี่ย มากับลูกสาว ได้ละ ลูกละเด้ ขันถืก เบ็ดเพิ่นถืกปลาเด้อพี่น้อง ลูด กล้องก็จังมืดแน่ เฮ็ดวูบวาบ ดึงข้องมาลูก
ละ เอาขี้เดือดให้เอา
เอาลง ให้ไอ้คันเอาลงลูก เท้าให้นั่นนะ เออ ตั้งให้แล้ว เบิ่งจะเอาขี้กระเดือน ได้ได้พี่น้องปลาฮะ มาเด้อ มาตึกเบ็ดนำน้องต้อยเด้อจ้า FC ทุกคนเด้อจ้า นะ ถ้าลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าจะได้ตัวใดแน่ ตอนนี้กะเบ็ดขันทองเพิ่นกะตอดเลยเด้อพี่น้อง ตอดเลยนะ ดึง ถ้าลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าสิได้ปลาบ่ ได้หลายบ่มื้อนี้ นั่งอยู่ฮ่มตอนนี้ ย้ายบ่อนตึกใหม่แล้ว เพราะว่ามันแดด บ่อนเฮาตึกนะ มันแดดแต่ว่าได้ปลาดี แข่งแดดหน้าจะแดง ดุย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  ตอดแล้ว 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 พี่น้อง เห็นบ่ ว้าย เบิดแล้วเหยื่อ มัวแต่เบิ่งกล้อง